วันนี้ทุน50,000ผมจะ bet วัดนะครับ แต่ว่าก่อน bet วัดเนี่ยผมจะ bet มือก่อน10หมื่นครับ เป็นเคล็ดนะทุกคนนี่เป็นสไตล์ลัคกี้เอา แม่งกูยังไม่ได้ปรับ bet เลยเวน หัวเสียทุกคน
สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่คือกับลัคกี้รีเทิร์นนะทุกคนวันนี้ผมเป็นกำนันนะกำนันลัคกี้นะก็ต่อคลิปที่แล้วทุกคนบวกมา40,000กว่านะนี่ผมเติมไปอีก10,000เพื่อ ให้มันเป็น50,000นะครับแล้วก็เราจะมาเล่นทุนหนาเวอร์ชันทุนหนานะครับ ก็ Destiny of Sun and Moon นะทุกคนโชคชะตาแห่งตะวันและจันทรานะทุกคนเป็นเกมดีเกมหนึ่งเลยนะทุกคน ที่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ก็วันนี้นานๆที่กลับมาเล่นนะทุกคน วันนี้ทุน50,000ผมจะ bet วัดนะครับแต่ว่าก่อน bet วัดเนี่ยผมจะ bet มือก่อน10หมื่นนะครับ เป็นเคล็ดนะทุกคน นี่เป็นสไตล์ลัคกี้เอา แม่งกูยังไม่ได้ปรับ bet เลยเวน หัวเสียทุกคน แล้วไม่รู้ว่ามันจะเข้าอีกเมื่อไหร่นะ แม่งกูจะปอม bet warm แม่งเข้านะทุกคน <laughs> ไปลองใช้ได้นะทุกคน bet warm 10 ครั้งนะครับ แชมป์ไม่ต้องจ่ายอย่าจ่าย ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายเพื่อน สวยสวย 1,600โอเคค่อนข้างเกลือนะคนฟรีเกมนี้ ไม่เกลือแล้วว่ะ4,500แล้ว หลังนี้1,200สวย โอเคทุกคนฟรีเกมครึ่งหมื่นแล้วนะไม่เกลือไม่เกลือ ผมมองมันผิดไปนะขอโทษนะ ไอ้แค่แต่ผมไม่ได้ปรับเป็นไง แต่มาวอร์แม่งเข้าโวยเวนนะ เซ็งนะ โอเคโอเค5,100สวย โอเคแต่หมื่นก็โอเคได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องครับทุกคน ฟรีเกมนี้เท่าไหร่นะคน10,500ทุกคนใช้ได้ครับ โอเคถือว่าเป็นบอมแล้ว ก็วันนี้อย่างที่บอกนะคนไอเชื่อได้เพิ่มไป 10K ครับ ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ bet วัดนะครับ280คน50หมื่นแล้วไป อ๋อเหี้ยว่าวเลย ว่าวเลยครับทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่ให้ลุ้นเข้า free game นะว่า free game แม่งจ่ายดีนะ feature มันดีมากเลยนะ free game ไปตอนนี้1,600ตอนนี้เท่าไหร่คนหก3,000สวย เนี่ยเวลามันจ่ายสองทางมันจะเอาตัวคนมาบวกนะครับ6,800แล้วทุกคนที่จะ combo เนี่ยโคตรโหดเลยว่ะ เชื่อแล้วไม่เข้า free game ด้วยไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยผมเซ็งว่ะทุกคน โคตรเซ็งเลยครับ เนี่ยดูดิ โอเคครับเดี๋ยวผมปรับเป็นแม่งแล้ววันนี้ ผมกลับมาวัดเต็มที่นะผมจะไม่กักใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน มองตามผมนะครับและให้กำลังใจผมด้วยนะ ยกมือขึ้นฟ้าด้วยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวจะ bet 400นะทุกคน 10หมุนครับไป ดูเชิงครับดูเชิง โอ้โหไม่เข้า free game ไม่จ่ายเลย <coughs> ไม่จ่ายแล้วนะ สวย โอเคครับทุกคน มันโอ้ยเชี่ยไม่ไหวครับ มันไหวแหละแต่ว่าผมขอไล่ bet ก่อนนะ โอเคครับไม่ใช่ bet ละ800เลยนะ ขอ bet มือเองดีกว่าทุกคน ไปแล้วครับ2,400 640ใจ โอเคสวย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 ดอกนี้คุณ79,000ไอ้เชี่ยคุ้มคุ้มคุณคุ้ม คุ้มครับคุ้ม คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มอะไรกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> แต่มันคุ้มจริงทุกคน ไอ้เชี่ยดีนะผมปรับเป็นแล้วแม่งเข้าอ่ะ เกมมันดีนะคนฟีเจอร์มันดีมากเลยครับถ้าใครอยากลองเล่นตามเนี่ย ขออภัยนะผมเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคน 3,600ทุกคนไอ้เชี่ยเข้าไปเกม เฮ้ย ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับที่ยกมือนะทุกคน เฮ้ยเชี่ยแต่ไหน ไปเกม800ไอ้เชี่ย มาปะโอ้โหไม่มา ขอบคุณทุกคนที่ยกมืออยู่ในขณะนี้นะทุกคน มาส่งผลแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เชื่อใจหน่อยใจหน่อย เชื่อบอกเลยว่าบันเทิงทุกคนได้เลิกครับ ไอ้เชี่ยเข้าไปเกม ผมอึ่งเลยนะครับ <laughs> ผมอึ่งไปเลยทุกคนตัวเจ46,000ไอ้เชี่ย4,400ทุกคนตัวเจโง่ๆ4,400กับ46,000สมอเรือ6,700ทุกคน แค่สมอเรือปะวะ ไม่มั่นใจแล้วนะทุกคน60,000ทุกคนเชื่อแตกแสนแล้วครับ แตกแสนครับทุกคน อีก4หมุน6,700ดูดิแต่ละดอกที่มันจ่ายมาไม่หมูนะครับ ไม่หมูนะครับทุกคนนะครับอะไรวะ อีก2หมุน จ่ายหน่อยเพื่อนขอเถอะปีเกมโคตรแพง ปีเกมโคตรแพงสวย5,200ดูดิตัวโง่ๆมาจ่าย5,000นะทุกคนคิดเอา แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ยกมือให้ส่งพลังมาให้ผมนะ ตอนนี้ผมทำมันได้แล้วทุกคนผมทำได้แล้วนะ80,000ทุกคนฟรีเกม80,000ผมไปแล้วผมเพ่นนะครับไม่อยู่แล้วครับ ใครอยากลองเล่นตามไปเล่นได้นะทุกคน จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับอย่าลืม step การเล่นนะทุกคนที่ผมบอกไว้นะมาถึง bet มือ10ครั้งครับ แล้วเราก็เปลี่ยน bet ไปเรื่อยๆทุก10หมุนทุก20หมุนประมาณนี้นะทุกคนไม่แช่ bet ครับเพราะว่า มันไม่ดีนะทุกคนไปลองใช้ดูนะครับ ใช้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเหมือนมาแสงมานะ ก็นี้ประมาณนี้เจอใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดแชร์กด sub ด้วยนะครับแล้วกูจะแรปทำไมเนี่ยเอาวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ฮี ฮี ฮีครี